เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นมหากาลทานอันยิ่งใหญ่ที่ผู้มีบุญในจังหวัดกาญจนบุรี ต่างเฝ้ารอคอย งานบุญในครั้งนี้ เราได้เห็นภาพขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินที่ทอดยาว เปรียบดั่งสายทานแห่งศรัทธาที่มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างไม่คลอนแคลน น้อมใจเชื่อมสายบุญอันแน่นแฟ้นกับมหาปูชนียาจารย์ อีกทั้งสองมืออันเป็นมงคลนี้ ได้น้อมอัญเชิญผ้าไตร ซึ่งเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง ทั่วห้องปฏิบัติธรรม สำหรับคณะประธานเอกพิธีทอดกฐินสามัคคี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาในปีนี้ ได้แก่กัลยาณมิตร เกตนิสา กัลยาณมิตรกิติทัศน์ กัลยาณมิตรปวริสาวัสติ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม น้อมนำใจ กลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยอารมณ์ผ่อนคลาย ใจใส ใจสบาย ตามหลักวิชา จากนั้นกัลยาณมิตรกิติทัศน์วสติ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พร้อมทั้งกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรปวริสาวสติ กล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทย ก่อนที่จะน้อมถวายผ้ากฐิน แด่พระครูพิสิทธิ์ สุพัทธวังโส ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นพระอดิศร อธิโชโต เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ กล่าวคำพเดียงสงฆ์ ส่วนทางด้านพระครูสมุพิสิทธิ์ สุพัทธวังโส กล่าวคำอปโลกกฐิน ในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายบริวารกฐิน สมทบทุนสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม พิธีทอดกฐินสามัคคี เป็นอริยประเพณีที่สืบทอดมามากกว่า สองพันห้าร้อย ปี ช่วยรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปสู่อนุชนรุ่นหลัง อีกทั้งยังก่อให้เกิดความรัก ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชาวพุทธอีกด้วย ซึ่งงานบุญในครั้งนี้กัลยาณมิตรเกตนิสาวสติ ได้เล่าถึงความตั้งใจการมาเป็นประธานกฐิน อีกทั้งยังรู้สึกปลื้มปิติที่หมู่คณะได้มาร่วมทำบุญกฐินกันอย่างชื่นมื่น
ความตั้งใจที่มาเป็นประธานกฐินปีนี้นะคะ ก็ด้วยความที่ว่าปกติน่ะเรารับบุญอยู่ในศูนย์อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นการพัฒนาการ การทำงานในศูนย์นะคะทำงานเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา เราก็อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งที่มาทำให้ พระ ได้สมปรารถนาในงานกฐินนะคะพอดีได้ฟังธรรมะหลวงพ่อว่าพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราทำให้พระสมปรารถนาเราก็จะสมปรารถนาด้วยเลยตัดสินใจทันทีเลยก็มาบอกพระอาจารย์ว่า ขอรับเป็นประธานกฐินปีนี้ค่ะวันนี้ก็ปลื้มปิติยินดีเพราะว่าหมู่คณะที่มาร่วมบุญมาร่วมทำกฐินด้วยกันนะคะมากมาย แล้วก็ทุกคนก็ต่างชื่นมื่นนะคะก็มีความรู้สึกเราเห็นเห็นเขาแบบปลื้มปิติเราก็พลอยปลื้มปิติไปด้วยนะคะหลวงพ่อท่านเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบุญสร้างบารมีของเราอยู่แล้วนี่นี่ก็เลยแบบว่าเป็น กัลยาณมิตรให้กับ ลูกหลานในบ้านเพื่อให้ ลูกหลานได้รู้ว่า เราเกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ให้น้อมนำคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ตามตามระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่าเราอย่า คือเราอย่าออกนอกเส้นทางการสร้างบารมีอะค่ะทำบุญให้เต็มที่อะค่ะแล้วก็น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อน่ะเอามาไว้ใส่ใจ
ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอรรถพล รสชื่น ได้เล่าถึงความปลาบปลื้มใจที่ได้มาเป็นประธานกฐินกิตติมศักดิ์ พร้อมทั้งเรียนเชิญให้ชาวพุทธมาร่วมทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวพุทธและเป็นกาลทานหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว
วันนี้เป็นวันที่มีความปลาบปลื้มใจมากเลยครับ แล้วก็ได้มาเห็นภาพผู้ที่มาร่วมงานทุกคนก็มีมีแต่ความปิติยินดี เอิบอิ่มใจกัน เราก็ได้เห็นภาพเหล่านั้น แล้วก็มีความสุข ปลาบปลื้มในบุญตามๆกันไปด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพวกเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ ถ้ามีโอกาสในการมาได้มาร่วมในการทอดกฐินประจำปีของทุกๆสถานที่ ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราที่เกิดมาเป็นชาวพุทธโดยสมบูรณ์แบบนะฮะ เพราะว่าบุญในการทำกฐินนี้สร้างกฐินนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นบุญที่เป็นกาลทานนะฮะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว เราได้มีโอกาสมาร่วมบุญ ได้มาสร้างบุญ ได้มาสะสมบุญ ได้มาบริจาคทาน ได้มาร่วมงานในแต่ละครั้งในหนึ่งปีก็ถือว่าเป็นบุญที่เราไม่ควรพลาดนะครับ